นะสวัสดีครับก็อยู่กับผม Plern Zone ครับวันนี้มา ลุยกันในเกม ดาบพิฆาตอสูรนะฮะเวอร์ชันมือถือนะครับ Demon Slayer Dawn นะครับก็อย่าไปยังไงติดตามได้ในคลิปนี้ครับก่อนจะเริ่มคลิปทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยกัน อ่ะลุงอรุณนะครับ ตัว patch เนี่ยนะเดี๋ยวขอดู patch หน่อยนะครับ มีเป็นภาษาอังกฤษนะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนภาษาอังกฤษแป๊บนึง เรียบร้อยครับเป็นภาษาอังกฤษแล้วนะ เดี๋ยวเราเข้าไปลุยกันดีกว่านะครับ recommend อ่ะไป ลุยกันเลย ดาบพิฆาตอสูรเวอร์ชั่นมือถือ ครับมาถึง โอ้โหมาถึงให้ดูฉากเลยเหรอ ก็ตัวเกมเนี่ยสามารถโหลดเล่นได้ทั้ง Android กับ iOS นะฮะดาวน์โหลดที่ใต้คลิปได้เลยนะ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยมีภาษาอังกฤษให้เล่นด้วยนะครับมาครับ อ๋อเป็นการ move map นี่เหรอ start challenge นะครับกดตามปุ่มเลย เป็น Idle RPG นะครับ จัดทีมต่อสู้แบบ Idle RPG แล้วก็อ๋อมี skill ให้กดดีกว่าอ๋อให้กดเฉพาะ Ultimate นะครับเป็นกึ่ง Idle RPG แหละนะครับ โอ้ skill สวยด้วยนะ นี่ครับกดได้เลยนะ รอแป๊บ อันนี้คือผ่านแล้วใช่ปะ เพราะว่าศัตรูมีแค่กองเดียวเนาะ เรียบร้อยนะครับผ่านแล้วนะ มันจะค้างนิดนึงนะครับ กดไปตาม tutorial เลยครับอ่ะอัปเกรดพลังกันดีกว่า เป็น Idle RPG เหรอครับแล้วก็ใส่อาวุธได้โอเคอัพเวลแล้วก็ใส่อาวุธ กดออกไปด้านหลังนะครับ โอเค Start Challenge ต่อเป็นการสู้แบบนัวๆนะผมชอบมากเลยนี่เป็น auto นะครับสามารถเร่งความเร็วได้นะ คูณ4ต้องรอก่อนนะ โอเคมี auto ครับสบาย คือเราไม่ต้องเลือก skill โจมตีเองนะครับ มันจะเป็นกึ่ง Idle RPG เนาะมันจะเข้าไปนัวกันพอเกตท่าไม่ตายเต็มเราก็กดท่าไม่ตายแต่ว่าเรามันมีระบบ auto เนาะ โอเค รัวๆเลยมีของเฮ้ยของขวัญด้วยอ๋อ อันนี้จะเป็นแบบสายเติมนะ challenge ไป เข้าไปนัวต่อ เล่นง่ายนะครับไม่ยากเลยคันชิโร่ ก็สนุกดีนะนัวๆดีนี่เนซิโกะครับ เอาเรื่องนะ <laughs> เอาเรื่องอยู่นะ ป๊าบ ตัวเกมเป็นภาษาไทยนะครับเล่นได้ทั้ง Android iOS นะครับ ป่ะอันนี้แจ่มเลย นี่อัปเกรดต่อได้แต่ว่าผมปล่อยไปก่อนให้มันนัวไปก่อน มันจะต้องนัวไปเรื่อยๆครับ เราเร่ง speed ได้นะครับ เวลาเราแบบเล่น tutorial แรกๆ เราไม่อยากดูอะไปกันไวๆคูณ10โทมิโอกะครับ จัดไปเลยคูณ10โคตรไว เราไม่ต้องไปง้อคูณ2ในเกมนะ เรามีคูณ10จากแอปพลิเคชัน X7 Game นะ โคตรเจ๋ง ไวไหม ผมจะไปแบบรวดเร็วนี่ครับ ระบบ Idle นะ เป็นระบบเคลมรางวัลอัตโนมัตินะครับ โคตรดีนะครับ อัปเกรดในซิโกะกด EXP เข้าไป ปึ้ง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 โอเค โคตรง่าย เสร็จปุ๊บ start challenge ต่อไปกันอย่างรวดเร็วเห็นปะมันก็จะนัวไวปะเวลาเราต้นเนื้อเรื่องอะครับ เราไม่อยากจะดูฉากหรือดูอะไรมากอะเราก็ใช้ความเร็วคูณ10ครับ ไว อันนี้คือข้อดีของ X7 Game นะทำคูณ10ได้เกือบทุกเกมอะถ้าเราอยากจะทำนะครับ ถือว่าดีนะครับ เดี๋ยวตั้งชื่อกันดีกว่านะครับ ก็ตั้งชื่อเลย เล่นมาสักพักหนึ่งประมาณ 3-4 นาทีมันก็จะให้เราตั้งชื่อนะครับ อ๋อ ห้ามมีเว้นวรรคนะ เอาเว้นวรรคออกด้วย โอเค ไป ลุยกันเลยครับ อ่ะ เข้ามาแล้วนะครับ อันนี้ผมเร่งความเร็วไว้หน่อยนึงนะ จะได้ไวหน่อย โอเค เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ โอ้ มาถึงก็สุ่มกาชาเลยครับ อ่ะ แจกกาชาฟรี 10 ครั้งครับ จัดไปเลย เดี๋ยวก่อนนะ เอาออกก่อน อ่ะ โอเค เฮ้ย บุ้ย แอนิเมชันกาชานี่เป็นดึงดาบ เฮ้ย ได้ตัวนี่มาครับ เจ๋งเลยนะครับ หน้าหมูครับ เรียบร้อยนะครับ กดตาม tutorial ก่อนเลยนะ สอนอัปเกรดพลัง อิโนสุเกะครับ ชิวิระ อิโนสุเกะ 5 ดาวนะ ตัวที่สุ่มจากกาชาจะเป็น 5 ดาว โอเคครับ เดี๋ยวเอาตัวลงก่อน มันจะเอาลงได้ทั้งหมด 5 ตัวนะ แต่ว่าตัวที่ 4 ตัวที่ 5 เนี่ย มันค่อยๆปลดล็อกไปเรื่อยๆนะ ไว้แฮกับแบ็คแฮครับ มาครับ เกมมันจะเป็นแบบนัวๆหน่อยครับ นัวเสร็จก็พอถึงจุดใช้ท่าไม้ตายก็ใช้ท่าไม้ตาย แต่ว่าระบบเกมมันมี auto ไง เราก็ไม่ต้องทำอะไร แอนิเมชันสวยมากเกมนี้นะครับ เนี่ยก็บู๊ไปเรื่อยครับ ด่านแม่งมีให้เล่นโคตรเยอะอะนะครับ เนี่ยเข้าไปนัว เรากด Start Challenge ก็เข้าไปข้างในนะ เร่งความเร็ว นี่ครับ นะนัวเลย นี่ซวบ แอนิเมชันสวยมาก นี่ครับ สาวกดาบพิฆาตอสูรครับ จัดไป เรียบร้อย Battle Victory ครับ เดินหัวกันต่อครับ <laughs> เรียบร้อยไหมนัว สายนัวครับ อันนี้จะเป็นสายเติม อ่ะ โอเค เรามาดูกาชากันครับ มีกาชาแจก1,000 ครั้งเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะสุ่มเล่นก่อน มันจะรับได้ตอนเลเวล 20 นะครับ ครั้งแรก อุ้ย ได้ตัวนี้มาครับ เขาให้เราสุ่มฟรีถึง 1,000 ครั้งนะ โคตรคุ้ม กดตัวที่2ก่อน 1 ใน 3 อ่ะ เราเลือกได้ เดี๋ยวตอนเลเวล 20 เรามาเลือกกัน เอ้ย ตัวเซนิสึนะฮะ โอเคได้ตัวผู้หญิงซ้ายล่างมานะครับ โอเคเดี๋ยวดูล็อกที่3ดิ โอเค เฮ้ยมิสุริครับเจ๋ง เดี๋ยวเอามิสุริดีกว่าแต่ว่าเดี๋ยวรอเลเวล10ก่อนค่อยมารับนะ ก็ตอนนี้ไปก็ไปเก็บเวลก่อนแป๊บเดียวนะครับ เก็บเวลประมาณ10นาทีก็น่าจะได้ครบแล้วแหละ เกมก็หาได้ใน แอป X7 Game นะฮะ หลักๆเกมนี้ก็นี่ครับ Demon Slayer นะครับผู้ล่าปีศาจรุ่งอรุณนะถ้าแปลเป็นภาษาไทยตรงนี้นะครับตัวเกมก็อยู่ที่ 1.4 จิกนะครับแล้วก็มี gift code แจกอยู่3 gift code นะส่วนก็จะเป็นเหรียญตัวกาชาต่างๆก็มาเลือกตรงนี้ได้นะครับแล้วก็เซิร์ฟเวอร์ใหม่เปิดวันไหนส่วนลดการเติมครั้งแรกก็มีบอกหมดนะครับตรงนี้ไปดูได้เลยนะ มาดูกันต่อนะครับก็หลักๆก็ สู้ต่อนะครับ ก็เข้า challenge ไปเรื่อยๆเฮ้ยผมได้5ตัวแล้วนี่หว่า นี่ครับลงได้ละ เรียบร้อย skill อะสวยมากเลยผมชอบมากเลย ดูดิ skill โคตรอลังการ เรียบร้อยอุ้ยเนซึโกะไปแล้วอะ โอเคก็ยังเอาตัวรอดมาได้นะครับ อันนี้ วู้เลเวลขึ้นว่ะ ของสมบัติด้านบน อ๋อ เดี๋ยวอัพพลังกันหน่อยนึง นี่อัพพลังนิดนึงนะครับตัวละครของเรานะ นี่ก็เล่นได้นะครับ30พลังเข้าไปเลยนะครับ40นะเบรกไว้ก่อน ไม่ต้องใส่ที่40โอเค โหดๆไปเลยนะฮะตรงนี้ ระหว่างที่เราฟาร์มเนี่ยเรา เดี๋ยวก่อนนะรับของเหรอ เฮ้ยเขาแจกนี่หว่า โอเคเอาใช้50เหรียญเหรอ อ๋อกดได้ครั้งหนึ่งครับมันเป็นคล้ายๆเหมือน Idle อะครับ Idle RPG เนาะก็คือใช้เพชรในการ ฟาร์ม item ได้เลยนะแบบอัตโนมัติประมาณนี้เนาะ อ่ะเลเวล10แล้วนะฮะประมาณนึง กล่องสมบัติตรงนี้ก็เคลมได้นะครับ claim reward อ๋อนี่เป็นแพ็กเติมเนาะอ่ะก็สู้ต่อนะครับเดี๋ยวผมเก็บเวลก่อนแป๊บนึง ด้านบนเนี่ยมันก็จะมี achievement ให้เราด้วยนะครับ โอ้โหแม่งให้เยอะจริงประมาณเป็นแค่เหมือน achievement 7 วันนะ เป็น7วันจริงด้วยครับรับของได้เลยทำ quest ในเกมก็รับของได้เลยนะครับ อันนี้เป็นเคลม Grand Prize นี่จะเป็นอะไรเนี่ย อ๋อ เหมือนเป็น challenge คล้ายๆเหมือนลงดันนะ นี่กดฟรีก่อน สุ่มของนะฮะ โอเค ได้เหรียญได้อะไรมา เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ มันมีอีกนะ ถ้าดูจากเนี้ย อันที่2เนี่ย อ๋อ เดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ กาชาอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวก่อน เฮ้ย เลือกได้นี่ อย่างเจ๋งเลย ผมขอร่างนี้แล้วกัน ร่าง2 คล้ายๆแบบ wishlist นะฮะ ผมฟรีไปก่อนแล้วกัน โอ้โห ได้ มันไม่จำเป็น มันจะไม่ได้ตัวเสมอไปเนาะ อ๋อ นี่มัน challenge ได้นะครับ โอ้ พลังตั้ง 77,000 นะ โอ้ กิจกรรมเยอะมากเลยนะครับเนี่ย อันนี้แบบของขอพรนะ ได้ของมา โอเค อ่ะ ประมาณหนึ่งนะครับตรงนี้ กิจเล็กน้อยนะ รับของรับอะไรได้ต่อนะครับ เป็นพวกรางวัลออนไลน์รับของได้นะ อ่ะ เก็บเวลกันต่อนะครับ จัดไป เข้าไปหนัว ลวงกราว อ่ะ เรียบร้อยดีครับ 211 แล้ว ไอ้เคมรีวอร์ดรับไปเลย เวลาเราผ่านระบบอะไรได้เนาะ ดูดิของก็ออกมารับได้จากข้างนอกนะครับตรงนี้ โอเค นี่ก็ถือว่าใช้ได้นะตรงนี้นะ ระบบเกมเนี่ยทำมาดีมากนะครับผมตรงนี้ โอเค ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบเกมแนวจัดทีมต่อสู้เนาะ เป็นกึ่งๆ Idol RPG นิดนึงนะครับ ก็สามารถโหลดมาเล่นกันได้นะครับ สำหรับแฟนพันธุ์แท้ในส่วนของแฟนการ์ตูนดาบพิฆาตอสูรนะ Demon Slayer นะครับ ก็ดาวน์โหลดเวอร์ชันนี้มาเล่นได้ ทั้งระบบ Android เนาะ แล้วก็ iOS นะฮะ โหลดที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ ก็ก่อนจะจากกันครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่อง Plern Zone ด้วยกัน แล้วพบกันใหม่นะฮะ ในคลิปหน้า สวัสดีครับ